สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ กลับมาพ้อกันคลิปนี้เว้าข่าวคราวความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับหมอร้องหมอลำศิลปินคนดังกันต่อไปพี่น้อง เว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วกันพี่น้องคะ FC แฟนคลับ พ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือว่า FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะ บอกได้เลยว่างานนี้ยิ้มเปื้อยยิ้มเปื้อย ยิ้มเปื้อยยิ้มเปื้อย ภูมิใจกับโตของลูกสาว กับโตของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กับครอบครัวแม่หน่อยพ่อเอกแน่นอนนะคะพี่น้อง ซึ่งคล้อยหลังพี่น้อง คล้อยหลังการจัดงานบุญกฐินผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีพี่น้องคะ แล้วปรากฏว่ามื้อนี้นะคะ เบิ่งหั้นเพิ่งเห็นความเคลื่อนไหวของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นได้นำเงินนะคะพี่น้อง ไปมอบให้กับทางโรงเรียนค่ะ ซึ่งมีการใช้สถานที่ของโรงเรียนในการจัดมหรสพเนาะ ในการเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เพิ่นก็ได้ไปมอบเงินให้กับโรงเรียน เอ้า รายละเอียดเป็นจั่งใด ขออนุญาตอ่านตามนี้ รู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม มอบเงินค่าบำรุงสถานที่ เพื่อเป็นทุนให้กับโรงเรียนจำนวน 50,000 บาท ส่วนค่าปรับพื้นที่สนามจะจ่ายอีกรอบ ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย ขอบคุณเจ้าของสถานที่ ผอ.โรงเรียน และคณะครูโรงเรียนบ้านจานหนองคู คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการหมู่บ้านทุกคนที่มีส่วนช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดี กราบขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ด้วยครับ เพิ่นว่านะคะ นี่ก็คือข้อความจากพ่อเอกเนาะ เพิ่นโพสต์ลงในเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะพี่น้องคะ แล้วก็จะมีรูปอีหล่าอุ๋งอิ๋ง รูปพ่อเอก นำเงินไปมอบให้กับทางคณะครูอาจารย์ทางโรงเรียนบ้านจานหนองคูนะคะพี่น้องคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม น่ายกย่อง น่าชื่นชมเนาะ เมื่อเฮาประสบความสำเร็จ ก็บ่เคยลืมในสิ่งต่างๆ เหล่านี้ การซ่อยเหลือสังคม หรือว่าการที่เฮาใช้สถานที่ของเพิ่น ก็เป็นธรรมดาพี่น้องที่เฮาจะซ่อยเหลือเกื้อกูลกันต่อไปจั่งซี้นะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจ ความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นสำหรับโตของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ครอบครัวของเพิ่นนะคะ พ่อเอกแม่หน่อยเนาะ พร้อมใจกันที่จะนำเงินจำนวนนี้มอบให้กับทางโรงเรียนบ้านจานหนองคูนะคะ พี่น้องคะ เอ้า นี่ล่ะ ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นแบบนี้ ดีใจ ดีใจกับลูกสาวแม่นบ่ ปลื้มใจกับลูกสาวแม่นบ่ คอมเมนต์เข้ามาละกันนะคะ ถือว่าเป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวล่าสุดที่สาวน้ำยืนเห็นแล้วก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง แต่เรื่องราวของการซ่อยเหลือสังคม หรือว่าการทำคุณงามความดีเนาะ สำหรับตัวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่คือเฮาเห็นมาโดยตลอดพี่น้อง เฮาเห็นมาโดยตลอด บ่ว่าจะหลายปีแล้วผ่านไปเนาะ ตั้งแต่แรกๆ เฮาเริ่มเห็นมาโดยตลอด ก็คือเป็นเด็กน้อยที่มักทำบุญอยู่แล้วพี่น้อง มักทำบุญ มักซ่อยเหลือ ซ่อยเหลือผู้คน ซ่อยเหลือสรรพสิ่ง สัตว์เลี้ยง สรรพสิ่งต่างๆ ก็คือเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่มักซ่อยเหลือผู้อื่นนะคะ นั่นคือเป็นลักษณะนิสัยของอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีมื้อนี้ได้ คือว่าเนาะ มีมื้อนี้ได้ก็ด้วยคุณงามความดี ด้วยคุณงามความดี ด้วยสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดบ่ว่าจะเป็นต่อหน้าและลับหลัง ก็คือเป็นจั่งซั้นมาแต่ใดก็เป็นจั่งซั้น ก็เป็นจั่งซั้นเสมอต้นเสมอปลาย คือคำเว้าก่อนหน้านี้ที่เฮาได้ยินแม่นบ่ ว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพิ่นตอนบ่ทันได้มาโด่งดังแบบนี้ นางก็เป็นจั่งซี้ล่ะ จั่งซี้ นางก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คำเว้าจากผู้เฒ่าผู้แก่ คำเว้าจากคนแถวบ้านนะคะ จะสอดคล้องและเว้าคือกัน ก็คือนางก็เป็นแบบนี้ล่ะ แม่นบ่ เธอเป็นแบบนี้ล่ะ อีหล่าเป็นแบบนี้ล่ะ แม่นบ่ คำนี้จะได้ยินอยู่ตลอด แล้วก็นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ สวยงาม แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นๆต่อไปเนาะ ที่เดินบนเส้นทางของหมอร้องหมอลำ เป็นศิลปินหรือเป็นไผก็แล้วแต่พี่น้อง ถือว่าเป็นแบบอย่างให้ได้เป็นอย่างดี เมื่อมีแบ่งปัน แม่นบ่คะ แบ่งปันหยิบยื่นซ่อยเหลือ บ่ว่าจะเป็นหน่วยงาน สถานที่ต่างๆ เป็นนำวัด นำวัด นำโรงเรียน นำนักเรียน แม่นบ่ ให้ทุนการศึกษา อีหล่าก็ได้ให้เด้ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มีแบบนำชาวบ้าน นำชาวบ้านจั่งซี้เนาะ ผู้อยู่ตามหมู่บ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ เจ็บเป็นเอ็นอุ่น ลางเทื่อเพิ่นก็ได้ซ่อยเหลือ ได้เห็นเพิ่นไปซ่อยเหลือ ไปซ่อยเหลือผู้เฒ่าแถวบ้านอีหยังจั่งซี้ ก็จะได้เห็นภาพนี้อยู่ตลอดพี่น้องคะ ก็ขออนุโมทนาบุญนำสู่อย่างเนาะ บ่ว่าจะเป็นทั้งบุญกฐิน บ่ว่าจะเป็นทั้งบุญที่ได้เฮ็ดได้กระทำนะคะ ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งและครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นได้เฮ็ดเนาะ ขอร่วมอนุโมทนาบุญนำเพิ่นนะคะ พี่น้องสามารถร่วมอนุโมทนาบุญนำเพิ่นกะพิมพ์คอมเมนต์หรือว่า พิมพ์ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอีกช่องทางของการแสดงออกที่มีต่อลูกสาวของพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณการติดตาม ขอบคุณทุกข้อความ คลิปเบิ่งหั้นก็เว้าไปแล้วล่ะ คลิปเบิ่งหั้นก็เว้าขอบคุณพี่น้องไป ผู้ที่มาคอมเมนต์ มาทักทายกัน มาเติมแฮงใจให้กันนะคะ มาโดยความแบบ มามอบกำลังใจอีหลีเด้ มามอบกำลังใจอีหลีด้วยความคิดฮอดคิดถึงกันจั่งซี้นะคะ แล้วก็มีมา เจ้าไปไสมา เจ้าห่างหาย จริงๆ บ่ได้ห่างหาย แต่คลิปเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำบ่ได้ลงแม่นบ่ ก็คือบ่ได้ลงนี่กะ มันก็จะเป็นการแบบเงียบไปโดยปริยายพี่น้อง ก็มีความจำเป็นส่วนตัวอยู่ที่บ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องอิหยังทั้งสิ้น คือเกี่ยวกับเจ้าของนะคะพี่น้อง คือความส่วนตัวหม่องนี้หลายคนก็บอกว่า คือบ่ระบุ คือบ่บอกออกมาเลย อิหยังจั่งซี้ ก็ต้องถามว่าบอกออกไปเนี่ย ประโยชน์คือหยัง ประโยชน์คืออะไร ถ้าเกิดสาวน้ำยืนสิเว้าอิหยังบางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว ประโยชน์ตรงนั้น ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น สาวน้ำยืนสิเว้า ถ้ามันไม่ได้ประโยชน์ ก็บ่จำเป็นต้องเว้าก็ได้มั้ง แม่นบ่ หรือถ้าอยากฮู้อีหลี สาวน้ำยืนให้เบอร์โทรไว้ ให้เบอร์โทรไว้สำหรับผู้ใดที่ถามแล้วก็สาวน้ำยืนไปพิมพ์เบอร์โทรไว้ให้ ว่าถ้าอยากฮู้อีหลีให้โทรมา โทรมาสอบถามได้ คือยินดีตอบ เพียงแต่ว่าบ่อยากพิมพ์เป็นสาธารณะเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอดรนทนบ่ได้ โอ้ย จะเป็นอยากฮู้หลาย อันมันอีหยังจั่งซี้ โทรมาได้นะคะ โทรมาได้ เบอร์โทรสาวน้ำยืนให้ไปเด้อ สำหรับผู้ที่สงสัยอยากฮู้นะคะ แล้วผู้ที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ